สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ซอแอนและบอสบอยก็มีคิวงานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ต่างคนต่างทำงาน ซอแอนไปที่ศรีสะเกษส่วนบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ที่กาฬสินธุ์ค่ะ นะคะ วันนี้ก็แยกย้ายกันทำงานเหมือนเดิมนะคะ บอยศิริชัยที่กาฬสินธุ์ส่วนแอนอรดีวันนี้ที่ศรีสะเกษเมื่อเช้าทั้งคู่ก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานค่ะ ซอแอนบอกว่าวันนี้มางานคอนเสิร์ตปิดวิกงานประเพณีบุญบั้งไฟตลาดเรืองโรจน์ ตรงข้ามปตทน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะซอแอนขึ้นเวทีประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเหมือนเดิมกับอรดีแบนด์ใครที่อยู่แถว ศรีสะเกษสะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจซอแอนกันได้นะคะวันนี้วันอาทิตย์ตรงกับวันหยุดเนาะแม่ๆท่านใดเดินทางไปได้ก็อยากจะอยากจะสนุกอยากจะไปม่วนก็ไปเลยค่ะวันนี้ซอแอนมาที่ศรีสะเกษก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ส่วนคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะวันนี้มาทำการแสดงที่วัดบ้านเมยตำบล ดงลิงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ใครที่มีฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แม่ๆอย่าลืมพกติดตัวไปด้วยนะคะอะไรมันก็ไม่แน่นอนอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะแปดปีหมอลำใจเกินร้อยก็ยังคงม่วนอย่างต่อเนื่อง คืนนี้ทำการแสดงที่ กาฬสินธุ์พ่อแม่พี่น้องใครอยู่แถวกาฬสินธุ์หรือจังหวัดใกล้เคียงก็มาม่วนหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะมาให้กำลังใจใกล้ที่ไหนไปที่นั่นใครอยู่แถวศรีสะเกษนะคะก็ไปให้กำลังใจซอแอนส่วนใครอยู่แถวกาฬสินธุ์ก็ไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยกันได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้สะดวกปลอดภัยช่วงนี้อากาศแปรปรวนค่ะเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนแม่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ